วันนี้นะฮะ การแข่งขัน thaifight นะฮะ รอบแรกของร้านรีสอร์ท ก็ชนะ bye มานะฮะ หรือ win by default มานะฮะ ตอนนี้เข้ารอบแบบว่าพบกันหมดแล้วนะครับ เป็น group stage <coughs> ตอนนี้ก็เป็นการแข่งครั้งแรกใน group stage นะฮะ และรีสอร์ทก็อยู่กลุ่ม D นะฮะ เดี๋ยวจะต้องเจอกับ last shot <coughs> โอเค เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวผมค่อยต่อนะ ตอนนี้ติดไปก่อน มาแล้วนะฮะ การแข่งระหว่าง Last Shot และรีสอร์ทแต่เมื่อกี้พอดี
ตอนนี้รอกันสักครู่หนึ่งครับ
เทพเอิร์ธเน็ตหลุดนะฮะ เดอะเกรทเลยเป็นตัวสำรองเลยต้องมาลงแทนนะฮะ
ช่วงนี้นี่มีปัญหาไม่ค่อยดี
ใช่ครับ
คือเราก็ไม่อยาก
สักเท่าไหร่
เห็นบ่อย
โชว์โหดหรอกฮะ งั้นเดี๋ยววันนี้จะเอ
ผมเองก็ใจไม่ค่อยดีครับคือ
ใจไม่ดีผมไม่ค่อยอยากให้หลุดนะครับก็อยากให้แบบสู้กันนะครับแบบผู้ชมทางบ้านได้สนุกกันด้วย
ายานไปเล่นดีกว่านะฮะ เพราะว่าเดอะเกรทก็จริงๆแล้วมาลงแข่งเป็นตัวสำรอง
ใช่ครับเพราะว่าคนไทยก็สนุกเช่นกันนะครับ
ใช่
ขำๆเฉยๆนะฮะไม่ได้อยากจะสู้รบกับใครนะฮะ
คือแมตช์แรกเมื่อกี้นี่ผม
เดี๋ยวจะไปเล่นขำๆแล้วกัน
ชอบเลยนะครับแมตช์เมื่อกี้นี่
เดี๋ยวเปลี่ยนตอนนี้กำลังเปลี่ยนยานอยู่นะฮะเอายานใส่นะฮะ
ชอบ ทางด้านซาคิวบัสมากเล่นดีมากครับ ชอบเลย
เพราะว่าอยากจะโชว์ของมอลนะฮะ เดี๋ยวเอายานไปฆ่าเขาดูซิว่าจะทำได้ไหม
ผมบอกว่า
มาแล้วนะฮะ เดอะเกรทมาแล้วนะฮะ
อย่างนี้ครับถือว่าความพร้อมค่อนข้างเยี่ยมเลยครับสำหรับทางด้านร้านรีสอร์ทนะครับ
เปลี่ยนยานมาเรียบร้อยแล้วฮะ พร้อมนะครับ
แล้วผมกดกลับไปเป็น ห้อง battle เหมือนเดิมไม่ได้พิมพ์ slash ได้ปะ
<coughs>
ไม่ได้
จะขอบอกไว้นะฮะว่า เดอะเกรทเวลาเอาจริงจะอยู่แต่ในรูนะฮะ อยู่แต่ฐานเท่านั้น แล้วหลอยเอานะครับ
รอทางด้านของคุณแฮปปี้เทวดาตอบมาว่าพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มการแข่งขันต่อทันทีครับ
แล้วจะไม่ช่วยเพื่อนช่วยฝูงอะไรเลยนะฮะจะหลอยแต่ในฐานอย่างเดียวนะฮะ เราก็ถือว่าเราไม่ได้จริงจังแล้วเราแข่งขำๆเรายานมาเล่นอะไรเงี้ย แพ้ไม่เป็นไรนะฮะ ขอฮาไว้ก่อนนะฮะ
นะจะดูว่าน่าเป็นห่วงหรือเปล่าการขาด key man
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
ทางด้านร้านรีสอร์ทไปนะครับ
ไปไปไปลุยลุยลุย
จะส่งตัว
แล้วขาดเป็นตัวล้วงหลักเลยนะครับคือคุณฟุจิวาระครับ
ใช่ครับ
คือคุณฟุจิวาระเนี่ยขอกล่าวถึงประวัติตอน warm up กันนิดนึง แม้จะเป็น dead time อีกฝั่งหนึ่งอยู่ครบ3คนคุณฟูจิวาระพุ่งเข้าใส่เลย
ครับ ไม่กลัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่
มั่นใจ
ครับ
กลัวอะไรนะฮะแล้วเก็บหมด 3 ด้วยนะฮะ
มากเลยเป็นหน่วยกล้าตายของทางด้านร้านรีสอร์ทเลย
เทพเอิร์ธนี่คือสุดยอดนะฮะ
โอเคครับทางด้านทีมสีแดงพร้อมครับเราเริ่มการแข่งขันกันต่อเลยดีกว่าครับตอนนี้
แต่เทพเอิร์ธเน็ตกากนะฮะ เดอะเกรทเลยมาลงแทน
ทีมคนที่เชียร์รีสอร์ทนอกจากจะเชียร์ให้เขาชนะแล้วต้องเชียร์ให้ไม่ให้เน็ตหลุดหรือมีปัญหาด้วยครับ
ถือว่าเสียตัวบุกไปเลยนะฮะจะได้ตัวหลอยมาแทนนะฮะ
ใช่ครับ
เกิดว่าเน็ตหลุดอีกทีนึงนี่คือ bye จ้า
ก็ ถือว่าเสียคะแนนไปเลยนะครับ
ครับผมแล้วมาใน map Worksite ในแบบนี้ครับหลุมอยู่ตรงกลางฉากเนี่ยกลางฉากใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ
กล้องไปทางไลฟ์รีสอร์ทนิดนึงฮะกล้องไปทางไลฟ์รีสอร์ทหน่อยฮะกล้องนะฮะ
ไม่มีคุณฟูจิแล้วจะเล่นยังไงครับไปดูกันครับ
เฮ้ยผมชอบ skin เนี้ยสวย
ไหนครับอันไหนครับมีไหน
ของคุณสเกลฮีโร่ครับนี่
อ๋อ
อ้าวแล้วคุณแฮปปี้เทวดาเริ่มมาก็ล่วงไปก่อนเลยครับแล้วตอนนี้ของทางด้านทีมร้านรีสอร์ทครับวางระเบิดเต็มบ้านเลยครับแล้วคุณโซล่ามาขัดคุณวอเตอร์ไม่ให้ใช้ไ
ไปแล้วนะฮะ คุณทูไปแล้วนะฮะ เดอะเกรทไปยิงนิดนึงอะไรนิดนึง ระเบิดเดอะเกรทเองนะฮะ
ถูกครับเล่นดีครับ
ซบอร์กครับ
โอ้โหคุณวอเตอร์โรยครับโดน
ยังคงติดขอบบันไดอยู่นะ
ตกครับ
เดอะเกรทยิงตกไปนะฮะไม่ตกนะฮะ
ครับแล้วคุณเดอะเกฟเป็น infantryman ยิงจากวงนอกครับ แล้วตอนนี้ของคุณสเกลฮีโร่ครับหลุดเข้ามากลางวงแล้วก็ล่วงกันไปก่อนเลยครับ
สังเกตเดอะเกรทอยู่ลึกที่สุดเลยนะฮะ
แล้วตอนนี้ทางด้านของคุณจิโยซี
เดอะเกรทอยู่ลึกสุดนะฮะ
ขอเรียกว่าจิโยสั้นๆแล้วกันนะครับ เป็นไซบอร์กเช่นกันครับ แล้วตอนนี้มี God Calling ใช้ skill จากของ The Great มาครับ แล้วก็เตะหมุนอยู่ครับ แล้วก็ยิงไซบอร์กโปรยกันเรื่อยๆครับ
พยายามตอนนี้พยายามหาช่องจับคุณวอเตอร์อยู่นะครับ แต่ว่าช่องก็ยังไม่เปิดนะครับ เพื่อนยัง protect ให้นะครับคุณแฮปปี้อยู่
ครับผม
จับวอเตอร์ได้ชนะอ่ะบอกเลย
เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นคุณเดอะเกรทใช้
วอเตอร์โหดสุดนะฮะ
skill God Calling นะครับ ดึงเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งมา ดึงอีกทีมมานั่นเองครับทำให้เป็น3-1ครับ แล้วเพื่อนก็รีบเข้ามาช่วยเลยครับ
ดู
แล้วตอนนี้คุณวอลเตอร์ครับ จะล่วงหรือเปล่าติด wall horn แล้วก็ร่วงไปจนได้ครับ
ตกไปแล้วครับแล้วก็ตกไป
เดอะเกรทอยู่ลึกสุดอีกแล้วนะ
แล้วทางด้านนี้ครับเป็นโรบินฮูดด้วยครับคุณสเกลฮีโร่ครับ
โหดสัตว์อะ
แล้วก็นี่คุณวอลเตอร์พยายามจะยิงหวังผลได้มากที่สุดครับ แต่ก็ถูกทำให้ร่วงเหวไป2 คนเลยครับ
กล้องไม่จับเดอะเกรทเลยนะฮะแย่มากนะฮะ
ยังบวกถึงที่หน้าบ้านเลยนะครับเล่นเกมบุกนะครับรัสเร็วเลย
ดีแล้วฮะถ้าจับมาจะเห็นว่าเดอะเกรทอยู่ลึกสุดนะอายเขานะฮะ
ครับผมแล้วคุณวอเตอร์ไปยืนยิงอีกฝั่งหนึ่งครับ การโปรยจากวงนอกเช่นนี้ครับจะทำอะไรต่อไปแล้วทางด้านทีมสีแดงร่วงเหวไปอีกหนึ่งคนครับ
สวยมากครับ
แล้วทีมสีฟ้าเห็นคุณวอเตอร์แล้วครับ มาสกัดอย่างด่วนเลยครับ แล้วก็ยิงธนูโดนไปกลางอากาศครับ
เดอะเกรทเดินทำอะไรวะ
แล้วทีมสีแดงร่วงเหวไปอีกหนึ่งทีแล้วครับตอนทีมสีแดงที่ขาดคุณฟูจิวระครับไม่มีตัวล้วงไปทำเกมครับสถานการณ์ค่อนข้างลำบากเลยครับ
เดินรอ skill นะเดอะเกรทเดินรอ skill ไม่ช่วยเพื่อนเลยนะฮะ โหดสัตว์อะ เดอะเกรทยังเดินไปเดินมาอยู่นะฮะ
แต่ คุณวอเตอร์ยังทำเกมโอ้โหเป็นไงครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ
โอ้โหแล้วคุณวอเตอร์ครับ
พูดไม่ทันขาดคำนะครับจะบอกว่ายังอย่าปล่อยให้ไซบอร์กทำเกมได้นะครับ แบบนี้นี่
ขอแค่มีช่องนะครับ คุณวอเตอร์ยิงล่วงหมดล่วงหมด
นิดเดียว
แล้วตอนนี้โรบินฮูดกระโดดยิงไปกระโดดยิงมาแล้วแอมบุชกระโดดเข้ามาหาเป่า
โอ้โห
war horn ติดกันไป2 คนครับแล้วทางด้านหลังก็ติด
ยิงไปโดนแตรสวนนะฮะ
war horn เช่นกันครับ
รอดนะฮะเดอะเกรทรอดนะฮะ
รถหูนายเคลล้าง debuff ออกมา แต่ว่าคุณวอเตอร์ล่วงไปอีกหนึ่งทีจนได้ครับเสื้อโค้ดหมดเวลาครับแล้วนี่ทำ
ตกไปครับ
air combo ทำอีกทีมหนึ่งล่วงตกไปได้ครับคุณแฮปปี้เทวดา
เดอะเกรทพยายามยิงเฉยเลยนะฮะ
แล้วตอนนี้มีการใช้ยานบินครับยานบินขอบคุณที่อุดหนุนของ clan พวกเรานะครับการมีการขายของแล้วคุณแฮปปี้เทวดาทำอีกทีไม่ร่วงครับนิดเดียวเองครับแล้วคุณวอ
ปล่อย ปล่อย
นี่ใส่ยานมาเพื่อโปรโมทให้เลยนะฮะ
เตอร์ยิงจนร่วงไปจนได้ครับทางด้านคุณจิโยตายไปแล้วครับแล้วคุณสเกลซีโร่เลือดเลยต่ำขนาดนี้ครับจะทำอย่างไรต่อไปครับ
สวยครับ ตกครับแน่นอน
แล้วร่วงไปจนได้ครับเหลือแค่คุณโซละคนเดียวแล้วครับงานนี้งานงอกแล้วครับ
งานงอกครับ ผมเห็นแล้วครับว่าแบบโอ้โหคุณวอเตอร์แกเล่นแบบไม่ได้หนีอย่างเดียวนะครับคือยิงใส่ยิงใส่แล้วก็
ผมนี่ใส่ยานมากะเอามาเก็บนะ dead time เลยนะฮะเดี๋ยวรอ dead time เดี๋ยวจะจัดหนักๆนะฮะ
หาช่องนะครับ แล้วก็ มีเกมลุกที่ดีด้วย ไม่ได้หนีอย่างเดียว
ครับผมขอ
จะถึง dead ไหม
มาครับพีเตอร์ครับเรียกมาอีกทีครับยาน
โอ้โหสวยงามเดอะเกรทยังคงอยู่ลึกๆนะฮะ
แล้วตอนนี้
เอาโหยิงว่าวไปนะฮะ
ได้ช็อตยิงรัวๆๆไปครับแต่ว่า
พัว
dead time ยังไม่มาถึงนะครับน่าเสียดายมากครับแล้วยิง wire shot รัวไปอีกหนึ่งทีครับแล้วเข้าสู่ช่วงเวลา dead time ขอผมไปเช็คเน็ต YouTube แป๊บนึงครับ โอเคครับเนื่องจากเหมือนจะมีปัญหากระตุกนิดนึงผมเลยไปเช็คแล้วตอนนี้ยานโผล่มายิงหนึ่งครั้งสองครั้งโดนไปจนได้ครับแล้วตอนนี้สามไปแล้วรอดจริงๆครับ
ยาเดอะเกรทฮะยาเดอะเกรทนะฮะ ยาเดอะเกรทจับไปแล้วนะฮะเป็นไงฮะของมอเขาดีจริงๆนะฮะขอให้อุดหนุนของมอของ garena เขานะฮะ
พีเดเตอร์สเกลเรียกยานแม่มาครับ
ของมอเขาเทพจริงๆนะฮะขอบอกเดอะเกรทนี่เก็บให้ดูเลยนะฮะ
อุดหนุนเราเยอะๆครับ เราชอบครับแหมเราเห็นพีเตอร์
เนี่ย ผมเคยไปเล่นนะแล้วบอกว่าในทีมแบบมี
ชิปของเราเราก็ชื่นใจ
Predator Scout ใช่ป่ะแล้วแบบว่าตอนช่วง
ครับ
dead time เงี้ยให้ไซบอร์กขึ้นไปยืนสองคนแล้วคนหนึ่งบังคับ Predator แล้วไซบอร์กยืนยิงจากข้างบน
ถูกต้องฮะ
โอ้โห
แล้วผมมา
เห็น
adapt ใหม่ไงเข้าสู่ dead time ปุ๊บผมเรียกยานแม่ออกมาเสร็จใช่ป่ะพอเพื่อนขึ้นไปผมเอายานแม่ออกไปกลางเหวเลยครับ
กลางเลยใช่ไหมครับ
กลางเหวเลยครับเพื่อนตกลงมาตายหมดเลย
ได้ผลแน่นอน
อย่างนั้นก็แย่ไปนะฮะ
โอเคครับตอนนี้เข้ามาสู่การปะทะครับเริ่มต้นการปะทะมาทางด้านทีมสีฟ้ายังคงบุกหนักมาเช่นเดิมครับ
คุณแอลนะฮะทำตัวแย่นะฮะเหมือนเดอะเกรทเปียบ
เนื่องจากว่าทีมสีแดงเนี่ยมีตัวยิงไกลอยู่ 2 คนนะครับ เป็นเดอะเกรทกับคุณวอเตอร์ครับ แล้วตอนนี้ทีมสีฟ้าครับเป็นโรบินฮูดยิงอยู่ในระยะกลางวงอย่างนี้ครับ แล้วคุณวอเตอร์ฉวยโอกาสจังหวะนี้ครับ ยืนยิงจากวงนอกแต่ก็ถูกขัดไปจนได้ครับ
โดนขัดก่อนนะครับคุณวอเตอร์
อู้ยเดอะเกรทโดนนะฮะ
แล้วเป่า War Horn ติดไปหนึ่งคนครับ แล้วคุณวอเตอร์ยิงโรยอีกหนึ่งครั้งแล้วก็คุณโซละไปขัดจนได้ครับ
โรย โรยครับ แกยังหนีได้ครับหนีเก่งด้วย
เดอะเกรทไปแล้วนะฮะ
ดูครับดูลีลาดูลีลา
ครับผมแล้วตอนนี้ทางด้านทีมสีแดงตกไปอีกหนึ่งทีแล้วครับ แล้วก็ยิง RPG ไปอีกหนึ่งครั้งแล้ว โยน Big Bomb มาแต่ก็ติด skill ซ้ายแล้วยิงตุ้มไปอีกหนึ่งครั้งครับ ยังไม่ร่วงครับ แล้วเป่า War Horn ติดกันไปหนึ่งคนครับ มาดูตรงนี้กันดีกว่าครับทางด้านทีมสีฟ้าร่วงกันไป2คนทีมสีแดงร่วงไปอีกหนึ่งคนแล้วคุณโซล่าตกอยู่กลางวงล้อมอย่างนี้ครับ
โหเดอะเกรทไปนะฮะ เดอะเกรทเจออินเดียนร่วงทุกที
แกเล่นเหมือนหนูเลยครับคุณวอเตอร์เนี่ยดูครับดูจิ๊ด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 
ครับผม
โอ้โหซิกไปซิกมานะครับแหมเล่นดีมาก
แต่ก็จะเป็นจุดบอดหนึ่งของคุณวอเตอร์ครับ คือเล่นตัวเดียว
เล่นตัวเดียวด้วยใช่เล่น character เดียวด้วยนะครับไม่
เท่าที่ผมจำได้นะเขาเล่นอยู่ 2 ตัว 1 คือไซบอร์ก เล่นตอนช่วงเวลาธรรมดา แล้วก็ตอนช่วง dead time อยากจะเปลี่ยนเป็นกาดิ
โอ้โห
ครับผมแล้วตอนนี้ทีมสีฟ้ายังคงบุกหนักเช่นเดิมครับ แล้วจับล่วงไปครับมิคาเอลครับของคุณสเกลฮีโร่ครับ แล้วตอนนี้เรียกไป
เดอะเกรทยิงอะไรเมื่อกี้
ใส่คืนครับคุณเดอะเกรทครับ
ใครตอบได้นะฮะว่าเดอะเกรทยิงอะไร
แล้วเลงยิงตุ้มไปอีกหนึ่งครั้ง Wind Shock ไปอีกหนึ่งทีคุณวอเตอร์ยิงซ้ำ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 ให้ร่วงไปตกเหวไป3คนครับ
สวยครับ ตอนนี้เริ่มกลายเป็นครับ
กูโคตรโชว์เลยศาสตร์
ลา นะครับที่ยัดของไปหน้าบ้านนะครับ
สุดยอดนะฮะ
ครับผมแล้วล่วงเหวกันไปอีกหนึ่งทีครับคุณสเกลฮีโร่ยังไม่ตายครับเลือดเหลืออีกนิดเดียวแล้วพีเดเตอร์ยานพีเดเตอร์มาครับ
จริงๆกะเอายานมาโชว์เฉยๆนะฮะ นี่ไงนี่ไงยานเดอะเกรทมาแล้วนะฮะ
คุณเดอะเกตยืนยิงอยู่จากบ้านครับ
โอ้โหยิ
สบายจริง
ครับอยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะฮะไม่ออกไปไหนหรอกฮะ
งจากบ้านเลย
สบายจริง ๆ ครับ โอเคครับ ตอนนี้ทางด้านทีมสีฟ้าร่วงตายกันไป2คนพร้อมกันอย่างนี้ครับ
เดอะเกรทยังอยู่บ้านอยู่เลยนะฮะ มาแล้วมาแล้วเริ่มออกมากลาง
คุณโซล่าความหวังสุดท้ายของทีมเหมือนเกมเมื่อกี้อีกแล้วครับ
map แล้วนะฮะ
ผมเห็นคุณเดอะเกรทที่ยิงผมไม่รู้แกยิงจากไหนแล้วเราหาไม่เจอโอ้โหยิงจากบ้านเลยครับแหมรัก
เป็นนักหลอยนะฮะมือหลอยนะฮะ
ครับผมแล้วตอนนี้คุณโซล่าครับเริ่มไปเกิดอยู่ตรงจุดนี้ครับ จะมีอุปกรณ์หนึ่งของเกมนี้ครับ สามารถเลือกจุดเกิดได้แต่จะไม่ตกเหวนะครับ
ยิงว่าวอีกแล้วนะฮะ เดอะเกรทยิงว่าวออกสื่อกี่ครั้งใครตอบได้มีรางวัลบัตรทรู
เพราะถ้าเกิดว่าเกิดที่บ้านตัวเองเนี่ยเมื่อกี้โดนรุม
ลุมครับ
3,000
แน่นอนครับ
โดนลุมแน่นอนครับ3ครับ
บาทนะฮะ
แล้วตอนนี้เป็นโซโรพยายามจะยึกไปยึกมาอยู่ครับเล่นตัวที่คล่องตัวขนาดนี้ครับ
ดูครับดูคุณวอเตอร์ครับดูคุณวอเตอร์แกยิงดักเลยครับเล่นฉลาดมาก
ครับผมแล้วโซโลที่มีความเป็นฮีโร่ที่มีความพลิ้วค่อนข้างเยอะมากนะครับทำให้แบบ เหมาะกับตอนช่วงเวลาอย่างนี้มากแต่ก็จะทำอะไรได้หรือเปล่าแล้วโดน Predator ยิงไปยังไม่ร่วงครับ
เดอะเกรทยังอยู่บ้านอยู่เลยนะฮะ มาแล้วยานมาแล้วนะฮะ
แล้วก็พยายามจะกระโดดหนีอยู่ดีครับ แล้วเวลา dead time ใกล้เข้ามาแล้วแล้วถูกทุบทุบทุบไปอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ ตอนนี้แก ต้องการ dead time ครับตอนนี้ทางด้านลาช็อต
เอาแล้วก็ถูก
โอ้โหเรียบร้อยไปเลยนะฮะ
เรียบร้อยครับต้อนไปได้ครับ คุณวอเตอร์ครับ สังหารเองเลยครับเรียบร้อย 2-0 ครับลาสรีสอร์ทครับ
โหดจริงๆนะฮะโอ้โหเดอะเกรทไม่ทำห่าอะไรเลยนะ
แหมแล้วคุณแฮปปี้เทวดาคุณเดอะเกตนี่ไปยืนรออยู่ข้างนอกเลยครับ
อยู่แต่ในบ้านนะฮะ
ปล่อยให้คุณวอเตอร์จัดการไปเถอะ
ใช่ให้แกบู๊เลย
ฮะ
เราขอปิด quest สักครู่นึงนะโอเค เสร็จเรียบร้อยครับ
ลาสช็อตจะแก้เกมกลับมาสู่เกมได้หรือเปล่าครับ ต้องมาชมกัน
ลาช็อตปะทะกับลารีสอร์ทตอนนี้ครับ เข้าสู่เกมที่ 3 จะเป็น clean win เหมือนทีม capture หรือเปล่าต้องดูกันครับ
ใช่ครับ
เดอะเกรทโดนนะฮะตอนนี้เดอะเกรทโดน 1-1อยู่ที่ฐานนะฮะ
แล้วตอนนี้ของทางด้าน หลังครับเดอะเกต คุณเดอะเกตครับถูกจะทำให้
เดอะเกรทนี่โดน
เจ๊งแล้วนะฮะ
ร่วงแล้วก็ร่วงไปจนได้ครับ
ล่วงไปครับ
ตอนนั้นเขาเริ่มรู้แกวเขามาเก็บเดอะเกรทก่อนนะฮะเพราะเดอะเกรทมียานโหดนะฮะ
แต่เป็นคุณวอเตอร์ที่เดินเกมจาก แดนกลางนะครับคุณวอ
ของมอนะฮะ
ยังไม่ร่วงเหวนะครับแต่ว่า
ยังครับยัง
อุดหนุนกันได้นะฮะ 250 บาทเองใช้โหด
ตกไปอยู่ข้างล่างได้
แฮปปี้เทวดานี่
แบบเดอะเกรทนะฮะ
ต้องบอกว่าขัดจังหวะสวยๆได้หลายทีเหมือนกันนะครับคุณจังหวะเมื่อกี้นี้
ครับผมแล้วตอนนี้คุณเดอะเกตร่วงเหวไปอีกหนึ่งทีครับเลือดใกล้จะตายแล้วครับแล้วคุณแฮปปี้เทวดาจะทำ
ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะ
air combo 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็ร่วงไปจนได้ครับ
ล่วงไปครับ
สมกับเป็นตัวถนัดของเขาจริงๆครับซึ่งเล่นมีเป็นหลักครับแล้ววินช็อปจะทำให้เดอะเกตร่วงไปหรือเปล่าแล้วเดอะเกตร่วงไปจนได้แล้วครับตอนนี้เป็นสถานการณ์3-2ของทีมร้านชอยประธานร้านรีสอร์ทครับ
เอื้อ ลาก่อยฮะ ไม่รู้เหรอฮะว่าคติพจน์ประจำ
ชื่อร้านเหมือนกันเนาะ
ทีม LR
ใช่
แล้วมาอยู่กลุ่มเดียวกันด้วย
คือ
แล้วมาอยู่กลุ่มเดียวกันด้วย
เดอะเกรทตายทีมไม่แพ้นะฮะ
แล้วตอนนี้คุณแฮปปี้เทวดาถูกจับขัดได้นะครับแล้วก็ร่วงไปอีกหนึ่งทีครับจะทำอย่างไรต่อไปครับสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับตอนนี้ทีมร้านรีสอร์ทครับ
แย่เลยนะฮะตอนนี้เดอะเกรทไม่อยู่ตัวโหดไม่อยู่แย่เลยนะฮะกรรม
ต้องบอกว่าดัก ดีมากนะครับเห็นว่ารู้ว่าคุณวอเตอร์เนี่ยชอบเล่นอยู่แดนกลางนะครับแล้วก็จะมีคุณเดอะเกรทเนี่ยยิงซับจากแดนไกลๆคราวนี้แกก็มาถึงใส่2คนก่อนเลย
มันใช่เหรอวะ
ครับผมแล้วแอมบูชกระโดดทุบเข้าไปหาคุณแฮปปี้เทวดาคุณแฮปปี้เทวดาจะทำอย่างไรต่อไปครับแล้วคุณวอเตอร์ยืนอยู่กลางวงล้อมอย่างนี้ครับแม้จะอยู่ระยะประชิดก็ยังคงเป็นไซบอร์กนะครับสมคอมเซ็ปต์เขาจริงๆครับแล้วนี่ครับไซบอร์กครับโปรยไปแล้วก็ร่วงไปอีกหนึ่งคนสองคนครับแน่ทำได้ดีจริงๆครับ
โรยครับโรยครับ ยังใจยัง 3-2 แต่ใจยังสู้อยู่นะครับทางด้านร้านรีสอร์ท
ครับผม clean win จะมาหรือเปล่าครับแล้วก็ร่วงไปอีกหนึ่งทีแล้วคุณแฮปปี้เทวดาทำ air combo 1 2 3 4แล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งครั้งครับแล้วมี
โอ้โห
God Blessing ออกมาครับแล้วก็เตะโด่งไปอีกหนึ่งทีแล้วติด
คอมโบคุณทูสุดโหดนะอ้าวโดน
War Horn ไป2แล้วปาหอกร่วงไปอีก
โอ้โหหมด
โอ้โห
หนึ่งทีอีกคนหนึ่งถูกจับผลักตกไปครับ
สวยมากครับจังหวะนี้ ได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ ทางด้านลาสช็อตนะครับ โอ้โหผู้เล่นนี่ทั้งเลือดทั้งอะไรได้เปรียบเยอะมากๆครับ
ดอกไม้นี่คือสุดยอดนะฮะ สุดยอดไม้ตายของคุณทูนะฮะ
เล่นง่าย
อาจจะบุก
หมวกต้นไม้นะฮะ
โอเคครับแล้วตอนนี้คุณวอลเตอร์ครับยิงทำอีกทีมหนึ่งร่วงลงไปจนได้ครับแล้วคุณวอลเตอร์เห็นคุณจิโยใช้ไซบอร์กอย่างนี้ยอมไม่ได้ครับต้องไปส้กัดแต่ว่าคุณแฮปปี้เทวดาร่วงไป
อุ ย
ตกไปครับ
เองครับแล้วตอนนี้ยิง RPG ไปแต่ไม่โดนแล้วถูกสกัดไว้ได้แล้วโรบินฮูดยิงระยะประชิดอย่างนี้ครับแล้วถูกสับไปอ้าว
โดนไล่แล้ว
อ้าวได้หนึ่งนะฮะ
กระโดดสับเขาได้แต่ว่าตกไปเองครับแล้วติด War Horn กันไป
โอ้โหโดนสวนแต่ โอ้โห
2 คนอย่างนี้ครับแล้วยิงจึ๊ก
เรียบร้อยครับเรียบร้อย อย่า
โดนสวนแต่จังหวะนี้เจ๊งเลยนะโอ้โหแต่ไม่ตกนะฮะ
อีกหนึ่งทีแต่ผีเสื้อโกดยังคงกระโดดลอยออกไปได้
โอ้
เสื้อโกลนะฮะ
ครับ
โหช่วยชีวิตแล้วกลับมา
ขายดีแน่นอนนะฮะ garena รีบเอามาขายตัวนี้ขายดีแน่นอน
ต่ออย่างเดียวคุณวอเตอร์นี่
แล้วตอนนี้ครับคุณวอเตอร์ยิงตุ้มไปอีกหนึ่งทีร่วง
นะฮะ
ลวงไปครับ
ยังคงไม่ตายครับแต่ตอนนี้สถานการณ์เป็น2-2แล้วครับแล้ว
2-2แล้วโอ้โห
จะเป็น clean win หรือเปล่าครับงานนี้ลุ้นมากจริงๆครับ
โอ้ มันมากครับคุณ
โอ้โหครับ
สุดยอดจริงโอ้โห มาแล้วครับคุณเอสไทม์ครับ
เข้ารูนะฮะพอขับขันปุ๊บเข้ารูเลยนะฮะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าจะเล่นยังไงครับตอน
ครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นลิชครับ
<laughs> รูรีสอร์ทนะฮะ ตกเบ็ดแล้วนะโอมตกเบ็ดโชว์นะฮะ
นี้พยายามเน้นที่ skill เยอะๆนะครับกว้างๆ AOE ใหญ่ๆนะครับตอนนี้
หรือทำให้ผลักตกไปเลยก็ได้นะครับ
ใช่ครับตอนนี้
แล้วก็หยิบระเบิดมาโยนหนึ่งทีครับ
เกือบโดนเบ็ดแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
โดนใครหรือเปล่าตรุ่มไปไม่โดนครับแล้วก็เข้ามาแล้วครับ Blessing of Heaven มาหนึ่งทีแล้วก็บินไปหาแล้วครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกระโดดหลบ
คุณทูออกรูไปแล้วนะฮะ ลุยแล้วนะฮะ
สวยครับ
ท่าผลักไปได้ครับแม่สวยงามจริงๆครับ
อุ้ยหลังสกาหลังสกา
แล้วตอนนี้ทางด้านนี้ครับ
อ้าวทูโดนลุมแหลกเลยนะฮะ
ถูกจับมัดไปจนได้คุณแฮปปี้เทวดาครับแล้วจะเอาไว้หรือเปล่าครับแล้วคุณวอเตอร์ยิงโปนมาจากวงนอกครับแต่ก็ยังไม่โดนครับมาดูทางด้านคุณวอเตอร์ดีกว่าครับ
จะช่วยเพื่อนยังไง
สถานการณ์2-1ครับกับอีกหนึ่งคนที่ถูกมัดอย่างนี้ครับแล้วคุณจิโยซีฟครับพยายามจะทำให้คุณแฮปปี้เทวดาครับล่วงไปครับพยายามจะทำให้ล่วงอยู่เนี่ยครับแล้วก็
แฮปปี้
อุ้ย
ยิงระเบิดไปอีกหนึ่งทีและ
ขัดแล้ว
โอ้ยทันไหมวะเยี่ยม
ตูมอีกหนึ่งครั้งล่วงไปจนได้ครับ
ถูกไปครับ
สุดยอดแล้วนะฮะ
แล้วตอนนี้ครับเหลือแค่คุณวอเตอร์ยิง ไปไม่โดนครับเป็นการต่อสู้กัน1-1แล้วครับตอนนี้มิคาเอลปะทะไซบอร์ก
ยังไง
โอ้โหโดนไมเคิลนะฮะโอ้โหไมเคิลนี่มัน
ครับถูกจับ ปล่อยไปแต่ยังไม่ล่วงครับเสื้อโก๊หมดเวลา
หมด
จับโหด
ตายจน
เวลาครับ
จริงๆนะฮะ
ได้ครับ
โอ้โห
ไมเคิลหรือมิคาเอลนะฮะมันจับโหดจริงๆนะฮะ
แกแสบจริงๆครับสุดยอดเลยคุณวอเตอร์เนี่ย
เฮ้ย
ผมบอกแล้วอย่าให้มีช่องนะคุณวอเตอร์นี่ชิงแม่นมากๆนะครับ
ลุ้นชิบหาย จับทีเดียวเสียวทั้งทีมเลยนะฮะ
RPG แกนี่แสบ
ยิงไปไม่โดนครับแล้วทำให้ถูกมิ
อด clean win เลยนะฮะ
คาเอลจับอุ้มไป
ได้ครับแหม
หล่นครับ
ชื่อว่า มันมากมันมากครับมันมากครับชมเกมมาต่อครับแมตช์ที่3
พลาด clean win ไปครับตอนนี้เป็นสถานการณ์ 2-1
เมื่อกี้ก็เกิดอาการ spy นะฮะ
2-1
ครับ
ฆ่าทีมตัวเองนะฮะ
นะครับยังกลับมาได้นะครับลัดช็อต
ตอนนี้เขามวยไทยเขา มาเล่นเดอะเกรทแล้วนะฮะเพราะว่าเขาจั
แล้วตอนนี้คุณสเกลฮีโร่ก็น่าจับตามองเช่นกันครับโรบินฮูดระยะประชิดครับใครบอกโรบินฮูดเป็นสายยิงไกลเรามายิงระยะประชิดกันดีกว่า
บจุดถูกแล้วนะฮะว่าถ้าฆ่าเดอะเกรทก่อนเขาจะมีชัยไปกว่าครึ่ง แต่ประชิดก็ประชิดดีเดี๋ยวเอา Berserker สับหัวแหกนะฮะ
แต่ตอนนี้จับทำ air combo ไปที่คุณแฮปปี้เทวดาครับตอนนี้คุณเดอะเกรทเป็น Savage Berserker ครับกระโดดสับกระโดดสับอยู่ตรงข้างหลังครับแล้วดาบขึ้นสนิมด้วยครับระวังฟันคนไม่เข้านะครับ skin ดาบครับ
ไม่ได้ขึ้นสนิมนะฮะเอาผ้ามาพันนะฮะโถ
ดอกนี้สวยครับจากการตัดนะครับผมว่า
ดับขึ้นสนิมกำเลยนะฮะ
โอ้โหครับแล้วก็ล่วงไปจนได้ครับอีกหนึ่งคนครับแล้วตอนนี้สับ Earthshaker ไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ยิงโปรยไปแล้วกระเด็นล่วงไปจนได้ครับ
โอ้โหคุณวอเตอร์แกนเนี่ยสิง
ครับผม
ไซบอกจริง
แล้วตอนนี้ครับเป่าวอลฮอนติดไปหนึ่งคนแล้วคุณ
โดนเดอะเกรทโดน
ๆนี่ครับดู
วอเตอร์คอยช่วยอยู่ครับแฮปปี้เทวดาทำ
โอ้โหดูลีลา
air combo 1 2 3
สุดยอด
ดู
4แล้วก็ล่วงกันไป2คนครับ
โอ้โหต้องชมนะครับจังหวะนี้
เดอะเกรทเหรอครับ
ครับผมตอนนี้คุณจีโอซีฟครับตกอยู่กลางวงล้อมครับแล้วถูกจับทำให้ลอยกระเด็นไปมาอย่างนี้แต่ก็ยังคงวิ่งหนีกลับไปหา
เดอะเกรทหมุนอยู่นะ ยานมาแล้วนะฮะ
ดูครับต้อง
เพื่อนได้ครับแล้วคุณแฮปปี้เทวดาครับ
อ้าว
โอ้โห
แหมคอยวิ่งป่วนอยู่อย่างนี้ครับ
ตกไปเองครับ
แม่ชะพอยานพอกล้องมาอีกทียานพังนะฮะแกรบ
แล้วคุณวอเตอร์ครับตอนนี้ครับ ใส่บอก
เดอะเกรทยังอยู่บ้านอยู่เลยนะฮะ
บุกก่อนหน้าวี mechanic อีกครับ
ถึงแล้วครับตอนนี้
เดอะเกรททำอะไรอยู่ที่บ้านนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาพ่นทรายนะฮะ
แล้วก็ fishing ไปอีกหนึ่งครั้งครับติดใครหรือเปล่าตอนนี้คุณจีโอซีใกล้จะตายแล้วครับมาจับตาดูกันตรงนี้ดีกว่าครับ
พ่นทรายเสร็จไม่มีอะไรนะเพื่อนก็ไม่รู้นะฮะโดนเสื้อแฟดเลยกู
เป่าวอฮอนไปหนึ่งครั้งโดนหนึ่งคนแต่ว่านี่ครับคุณ
โอ้ยเจ๊งเจ๊ง ขอโทษนะฮะรอดนะฮะ
วอเตอร์วินช็อปล่วงไปจนได้ครับเป็นสถานการณ์3-2 แล้วครับงานนี้ครับ
เคลียร์ครับ โอ้โห ไม่รีบไม่รีบตรงนี้แกนิ่งมากครับ
ครับผมแล้วก็จะเตะโด่งไปแต่ไม่โดนใครครับแล้วคุณแฮปปี้เทวดาจับทำ
T60 ไม่โดน
air combo หรือเปล่าปล่อยให้ล่วงเหวไปเลยครับ
แฮปปี้นี่
โดนแล้วเดอะเกรททูโดนแล้ว
ดูครับแกบวกไม่กลัวเลยนะครับ
ครับผมคุณแฮปปี้เทวดาจะทำ air combo อย่างสวยงามเป็นลูซิเฟอร์จับทุบอีกหนึ่งที Meteor อีกหนึ่งครั้งคุณวอเตอร์คอยสนับสนุนจาก
โอ้โหแล้วคุณวอเตอร์ยิงซับ
เดอะเกรทละฮะ
วงนอกครับแต่ว่าคุณสเกลฮีโร่ยังไม่ตายเป่าวอลฮอนไปติดกันไป 3 คนอย่างนี้ครับสวยงามจริง
อ๋อเดอะเกรทมาหมุนอยู่นี่นะฮะโอ้โห โดนแตรโอเค
Eye Beam หนึ่งครั้งแล้วก็กระโดดสับอีกหนึ่งทีครับ
โอ้ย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 
แล้วตอนนี้ ทำใช้ท่า Brutalize
แก
ยาว
ครับ
ไม่ยอมนะครับ
ไปเลยนะฮะ
คุณวอเตอร์แกเห็นแล้วหนีแล้วแกหนีแล้วแม่
ครับผมแล้วก็สาดทรายมาหนึ่งทีครับตอนนี้คุณโซละหลุดออกจากทรายและถูกยิงทำให้ร่วงไปจนได้ครับเป็นคุณสเกลฮีโร่ครับแล้วคุณโซละร่วงไปอีกหนึ่งทีครับยังคงไม่ตายครับแล้วถูกสถานการณ์3-1
RPG
ขัวโอ้ยไม่โดน
อย่างนี้ครับจะทำอย่างไรต่อไปแล้วเป็นโซโรอีกแล้วคุณโซละครับบุรุษสุดท้ายของทีม
เรียบร้อยนะฮะมาดู 1-1 ตรงนี้น่าจะจบแล้วนะฮะ
Last Shot จริงๆ
ไม่น่าจะรอดนะครับน่าจะ
ตอนนี้ทีม Last Shot เป็น last man standing โซละนะครับแล้ว fishing ไปอีกหนึ่งครั้งยังไม่โดนครับ
ตอนนี้ไปแล้วครับตอนนี้ต้องบอกว่าเกมล่านะครับ
ครับผมแล้ว dead time ครั้งนี้อ้าวแล้วกลิ้งตกไปเองครับพลาดครับ
อ้าว สุดยอดเลยนะฮะ
สารภาพเลยครับเรียบร้อยครับ 3-1
ชัยชนะจากการกลิ้งตกเองของเขานะฮะ
ครับรีสอร์ทชนะ
โหดสาด
Lost Saga ไปครับแหมแบบมันมาก
โอเคลาที่สอดผ่านเข้ารอบยัง
เป็นชัยชนะของทางด้านทีมร้านรีสอร์ทชนะไปแบบ3-1ครับ
ได้แต้มไปนะฮะ
ใช่ครับแมตช์คุณภาพเลยนะครับแมตช์นี้นี่ต้องบอกว่า
เดี๋ยวยังต้องแข่งอีก 2รอบนะฮะ
แต่มีตานึงนะครับคุณเดอะเกตพลาดพลั้งเสียชีวิตไปก่อนนะครับทำให้เป็น3-2
พลาดไปครับใช่
ขอโทษนะฮะที่ตาย
ตา เกตไม่โดนเก็บไปก่อนนี่อาจจะ
แม่
อาจจะเป็น
ชนะเป็น
คน
clean
clean win ก็ได้
เรามีแพ้มีชนะนะฮะ
ตอนนี้
มีตายบ้างอะไรบ้างนะฮะแม่
คู่ต่อไปครับเป็นการต่อสู้ของกลุ่ม A ครับระหว่างทีมอลิสนาและก็ทีมก็อดซิลล่าครับตอนนี้ขอตัวพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาแน่นอนครับ
พรุ่งนี้ก็ติดตามชม The Great ใหม่นะฮะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับเดี๋ยวกลับไปชมเกมแบบมันๆกัน